นี่เดี๋ยวไปลองดู เฮ้ย ก็ไม่เด้งไม่อะไรนะ
อ้าว
นุ่มนะ
เป็นไง
ขี่ได้ปกติ
อย่างกับรถเก๋ง
โอ้โห
อ่ะพี่ดุ๊กไหน EP นี้เราทำอะไรเนี่ยพี่ให้ผมมาถ่าย
ก็จากคราวที่แล้วไงที่ไปทำ part กันน่าจะจำได้ว่าจบแล้วที่นาการ
อ๋อที่อู่นาการเนาะอ๋อโอเค
ที่ไปโป่งอลัง ข้างหน้าข้างหลังอะไรก็ว่ากันไป
อ่า
พอจบจากนาการเนี่ยเราก็ส่งรถไปให้ <coughs> ป้อออโต้แม็กเซ็ตช่วงล่างจัดทรงโหลดแล้วก็ใส่อะแดปเตอร์เพื่อให้ล้อมันยื่นออกมานิดนึง
อ๋อ
ฮะแต่แล้วเดี๋ยวตอนเนี้ยก็เนี่ยนั่งรออยู่
เสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเดี๋ยวโทรตามมันเลย
เออพี่โทรตามดิ
ตอนนี้เขาบริการใหม่ Delivery เฉพาะเพื่อน
อ๋อนึกว่าทุกคันนึกว่าทุกคัน
<laughs> ไม่รู้ก็แค่บอกเหมือนว่าเฮ้ยเอารถมาส่งให้ด้วยมันก็บอกเอาจริงเหรอวะ เราก็ต้องบอกเอาจริง
A few moments later.
ตรงมาตรงมา งั้นเลยมาเลยมาพอดี เดินหน้าเดินหน้า นี่ครับ จัดทรงเสร็จแล้ว ดู เตียเตอร์พอได้ไหม
เออ ดูแบบ fitment แบบเป๊ะมากอ่ะ
ตอนแรกมันจะสูงสูงไง
อืม
นี่มาแล้วครับไอคนที่ทำรถให้เรา
อ่าเนี่ยเอาไมค์ไปก่อนนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีผมหรือสวัสดีผู้ชมครับ
สวัสดีผู้ชมและสวัสดีคุณด้วยครับ
โอเคครับไมค์ครับ
อ๋อ
ใส่ไมค์ใส่ไมค์นี่บริการใหม่ครับ Delivery เฉพาะไม่เกิน2 กิโล <laughs> เป็นไงป้าเอารถไปทำอะไรมาให้บ้างรอบนี้
สุดยอดอันนี้โปรเจกต์สุด
สุดแล้วไม่
พี่ดุ๊กตั้งโจทย์ว่าไงบ้างพี่
ๆนะครับ
ตั้งโจทย์ว่ายังไงเหรอก็ยาวตัดสั้นต่อไม่พอระเบิด <laughs> จริงๆ โจทย์มีเท่านี้เลยแล้วก็เอาให้มัน คือตอนแรกคุยกันอะตั้งแต่เริ่มปั้นโป่งแล้วแหละว่าอยากจะให้มันลงมาอมยางไปนิดนึงทั้งหน้าทั้งหลังอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็อมแบบนี้เนาะ
อันนี้อมแบบสุดๆ
สุดกว่านี้ไม่ได้แล้ว ซึ่งตอนแรกอะมันไม่ให้ยางไซส์นี้ใช่ไหมป้อ
ถูกต้องตอนแรกไซส์ใหญ่วันนี้ยางหน้าเป็น285
มันยางไซส์อะไรนะ
55 20ยางหลังเป็น305 55 20 มันใหญ่
แล้วมันเป็นไงพี่พอใส่เซตนั้นไป
oversize เกินแล้วเราทำทรงมันไม่สวย
คือตอนแรกอะ ใช่มันแน่นเปี้ยเลยแล้วมันโหลดไม่ได้มันอะไรไม่ได้เลย
มันไม่สวย fitment มันไม่ได้ก็เลยเปลี่ยนไซส์ใหม่ยางหน้าก็เป็น265 50 20แล้วเราก็โหลดจัดทรงให้ปิ่มปิ่มยาง
ถามอย่างนี้ดีกว่า
ไม่ต้องถามว่าโหลดกี่นิ้ว
ไม่ต้องถาม
เพราะโดนตอบโจทย์มาว่าจะทำยังไงให้มันสุด
<laughs>
แต่สิ่งสำคัญนะครับสุดแล้วต้องขับได้นุ่มไม่กระด้างไม่กระแทกอันนี้โจทย์ยากจะทำยังไงแต่บอกได้เลยว่าเฟี้ยวมากอันเนี้ย
ใช่
step นี้
เดี๋ยวจะไม่เชื่อกันว่าขับได้
เดี๋ยวต้องไปลอง
เดี๋ยวไปลองให้ดู
และยางหลังอันนี้ก็จะเป็น
มาดูข้างหลัง
275 55 นะครับ275 55 20
นี่ต้องให้หนึ่ งถ่ายมุมนี้ด้วยว่า พอล้อ12นิ้วพอใส่ยาง27อ่ะมันจะดึงนิดนึง
ใช่
มันจะดึงเข้าไปนิดนึง เพื่อให้มันเข้าไปแนบอยู่ใน
ใช่
ซุ้มพอดี
ก็ตามโจทย์ว่ายางต้องฟิต
อือฮึ
กับซุ้ม
อือฮึ
นะฮะ
แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ผิดกฎหมายเพราะว่าอยู่ในโป่ง
อยู่ในซุ้ม <laughs> อยู่ในห้อง
<laughs> แต่โป่งก็ยื่นออกมาน่าจะมี 4-5 นิ้วอ่ะ
ได้อยู่นะ
ได้ไหม
ได้อู้ว่าเกินนะ
แล้วขี่มาเป็นไง
โอ้คนมองลืมเลย
<laughs>
<laughs> ที่สำคัญเลนหนึ่งเต็มๆรถคันนี้
อ๋อเอาไปเลนหนึ่ง
ต้องมองถูกต้องต้องมองมุมหน้ามันจะรู้ว่ามันใหญ่มาก
เออ
ใหญ่มากมาก
แต่ไฟหน้าจะไม่ใช่ตัวนี้นะ
อ่า
เดี๋ยวไฟหน้าเราเปลี่ยนอีก
อืม
เราติดต่อแก๊งพวกชิดพวกอะไรพวกนี้แก๊ง revo ซิ่ง revo ซ่าแล้ว ซึ่งเขารับแปลงไฟกันอยู่แล้วเดี๋ยวเขามาจัดการให้
โอเค
เดี๋ยวไปลองดีกว่า
เออไปลองดูก่อนพี่จะได้
ได้จะได้รู้ว่า feel เป็นยังไง
ว่าที่ไอ้ป้อบอกขี่ได้เป็นยังไง
ว้า
อ้าว
พี่รอบไปพี่
คุณป้อ
กี่รอบแล้ว
ยังไงเนี่ยทำไมเลี้ยวไม่พ้นครับ
สองรอบเพราะต้องอย่าลืมว่าฐานล้อมันกว้างมาก
อ๋อ
นะครับแล้วอันนี้เซ็ตช่วงล่างมามีทำกันเลี้ยวด้วย
อ่าฮะไปกันมันทำไมอ่ะให้มันเลี้ยวได้ก็ดีอยู่แล้วเนี่ย
ไม่เพราะว่าล้อกระยางมันใหญ่มาก
อือฮึแล้ว
เรามันจะติดใช่
มันมาติดไฟวอลเลย
มันติดซุ้มเลย
คือ มันไม่เหมือนรถเก๋งที่สามารถผ่าซุ้มผ่าอะไรได้แต่เนี้ย
ถูกต้อง ใช่
ไฟวอลมันคือตรงคันเร่งเลยครับถ้าเราไปตัดเพื่อให้เลี้ยวได้เยอะๆเนี่ยก็ไม่มี
ใช่ ทีนี้ก็คันเร่งก็ทะลุพื้นเลย
ที่ยึดคันเร่งใช่ เดี๋ยวไปลองดู เฮ้ย ก็ไม่เด้งไม่อะไรนะ
อ้าว
นุ่มนะ
เป็นไง
ขี่ได้ปกติ
อย่างรถเก๋ง
โอ้โห
เป็นไง
นี่คัมรี่หรือเปล่าครับ
ใช่ครับกว่าจะเซตได้อย่างนี้นะครับบอกเลยว่าโจทย์ยากมาก จะทำยังไงที่มันต้องนุ่มแล้วก็ขับได้
อือฮึ ต้องบอกอย่างนี้ป้อเนี่ยจะเป็นคนที่เซ็ตรถให้โปรเจกต์เราอะตั้งแต่250ม้า500ม้า
กินกันซิ่งนะ
พรีเมียมซิ่งที่มาเซ็ตช่วงล่างให้ทุกคันมันวิ่งได้จริงจากตอนแรกที่แบบมาปุ๊บมันจะวิ่งไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยกี่วันวะที่ทำเนี่ยจำไม่ได้ละ
โอ้โหมี5วัน
<laughs> คือด้วยถนนหน้าร้านเป้าอ่ะมันรถมันติดแล้วรถมันเยอะมาก เราก็คือต้องทำกลางวันและกลางคืนก็ออกไปลอง
เราไปลอง
กลางวันแล้วก็กลางคืนออกไปลองกันอยู่อย่างเงี้ย จนมัน เขาเรียกว่าอะไรนะบัมไม่ติด เลี้ยวได้
นี่มาโยนโค้งมาอย่างนี้เลยเนี่ย
ซัดได้ เบาเบาพ่อถ้าโยนไปละเต็มข้อเลยเนี่ย
โอ้โหดูคันเบลเลอร์เลย
โอ้ยมีสองลำพ่อ ไป
อ่ะแล้วพี่ป้อที่ร้านนี่รับทำอะไรบ้างพี่
เปลี่ยนแม็กยางจัดทรงทำช่วงล่างครับผม
อือหือ
ครบวงจรนี่ดูพื้นดูพื้นนี่ใช่ครับ
รถทุก step นะทุก step แล้วพี่
เออเว้ย
เป็นไงครับ
ไปได้เว้ยเมื่อกี้พื้นแบบ
ใช
ใช่ใช่ใช่
่
ถ้าใครเคยมา ECU Shop จะรู้ว่าตรง U-turn พื้นเป็นยังไง
ผมบอกเลยว่านมไม่มีเต้น
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่ะเห็นไหมอ่ะเมื่อกี้ไม่มีเต้นไง
อ๋อ
นิ่งเลยเห็นไหมเหมือนแคมรี่อ่ะ
โอ้โห เดี๋ยวคลิปหน้าหาพิตตี้มานั่งดูดิ
ดูเดี๋ยวเต้นไหม
นมเต้นไหม เดี๋ยวกลับไปเบิกงบลูกพี่ก่อน